Morning ครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเช้าเช้าวันที่สามของการเดินทาง ก็ได้ยินเสียงไก่ร้องแล้วครับ โอ้โห เปียกหมดเลยทุกคน โอ้โห สวยมากทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ให้เสร็จก่อน โอ้โห เปียกหมดเลย ทุกคนสวยมาก โอ้สภาพก็จะเละๆหน่อยนะทุกคน โอ้ เมื่อคืนนอนหลับดีมากเลยครับทุกคนก็ นอนหลับดีมากทุกคน เมื่อคืนนี้อากาศจะ หนาวอ่ะ หนาวมาก แต่มีที่มีมีถุงนอนนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ ระดับดีเลยแหละ อุ่นเลยอ่ะ ภูเขาสวยมากเลย เห็นไหม เป็นชั้น เป็นชั้น วัด วัด เอ่อ ผาซ่อนแก้วอยู่ฝั่งนี้ครับ ข้างหลังเนี่ย ถ้าขึ้นไปภูไปผาผาสิงห์ก็จะเจอนะ เห็นอยู่นะครับ โอ้ สวยมากทุกคน
โอเค ล็อกเรียบร้อยหมด กางเกงก็ขาด เป้านะครับ เฮ้ยเบื่อมากเลย เชงเต็กเลยทุกคนกางเกงขาด อุ้ยเอาอีกแล้ว ขาดหนักกว่าเดิมอีก โอ้จะไปให้ถึงไหนเนี่ย <laughs> โอ้ เบิดคำสิเบ้าพี่น้องเลย อื้อหือ ร้านค้า อือหืออื้อหือ โอ้ทุกคนสวยมากเลย ก้อนเมฆยังบินน่ะทุกคนคิดดูดิ ที่แรกว่าจะขึ้นไปข้างบนแต่ไม่ได้ขึ้นไปแล้วนะครับ
เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับทุกคน ระบบไฟแจ้งเตือนของ บี เอ็ม แจ้งว่า โครม นั่นก็คือหลอดไฟด้านหน้านะครับ น่าจะมีการระเบิด เราจึง จอดดูข้างทางแล้วก็ได้รู้ว่า ไฟมันระเบิดจริงๆครับทุกคน ตอนนี้คือเราคิดอะไรไม่ออกแล้ว คิดว่า ต้องรีบกลับกรุงเทพให้เร็วที่สุด เพราะถ้ามืดแล้วไม่มีไฟแน่นอน ก็เอาตรงๆนะครับ ผมว่าเป็นกันทุกคนแหละ พอเวลาที่รถเริ่มจะมีปัญหา เราจะ ไม่ค่อยอยากจะเที่ยวและ ไม่ค่อยอยากจะถ่ายและ คือมันรู้สึกว่า เราจะเกิดอันตรายหรือเปล่า นั่นนู่นนี่ มันคิดเยอะนะครับ ตอนนี้ผมก็ เริ่ม เริ่มคิดเริ่มเอะใจหลายๆเรื่องนะครับ ตอนนี้ก็ แต่ก็ยัง แต่ก็ยังแบบ วนไปวัดพระแก้ว วนไป เขาค้อเซอร์กิต อะไรอย่างงี้นะครับผมก็ แต่มันมีความคิดเยอะครับทุกคน เนื่องจากรถที่เราขับอ่ะ มัน มีปัญหา ผมว่าเป็นกันทุกคนแหละครับ มัน อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกนะครับ ผมว่ามันต้องเจอกับตัวถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ทุกคนก็เนี่ยเริ่มเริ่มเห็นแล้วครับ ตอนนี้เราเริ่มเริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นว่ามันมีไฟ มันมีไฟแจ้งเตือนสามเหลี่ยมสร้าง เอ่อ บี เอ็ม เนี่ยมันจะมีไฟเตือนขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วเนี่ยเห็นไหม ผมเริ่มสังเกตแล้ว ผมกำลังหาที่ที่จะจอดดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็สุดท้ายเราได้รู้ว่ามันเป็นที่ เอ่อ ไฟ ไฟหน้านะครับ ซึ่งเหตุ เหตุ เหตุผลหลักๆ บี เอ็ม มันจะเตือนขึ้นมา ถ้าว่าโครมเนี่ย มันจะมีไฟท้าย เอ่อ แล้วก็ไฟหน้านะครับ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นไฟหน้านะครับ เพราะว่ามันยังมีไฟหรี่ตรงนี้อยู่ ตอนนั้นผมก็เลยเอะใจหลายๆอย่างเนี่ย ตอนนี้ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้ว ผมกลัวมันพังกลางทาง ผมเลยจอดด้านข้างไปก่อน จอด คือแต่ แต่ผมก็จอดได้ไม่นาน เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นที่ชันนะครับ มันจะ เขาเรียกว่ามันจะ เอ่อ ไหลนะครับ เนี่ยก็เลยเริ่มปิดเครื่องแล้ว เริ่มเริ่มดับเครื่องแล้ว คิดหนักแล้วตอนนี้ ชิบหายแล้วกูจะไปยังไงต่อวะ <laughs> เพชรบูรณ์ก็น่าจะมีประมาณน่าจะหลายสิบโลอยู่ครับ จากเขาค้อไอจากภูทับเบิกไปนะครับ คิดเครียดเลยตอนนี้ปิดกล้องก่อน
นะครับผมก็เขาบอกว่าโครมนะครับนี่เห็นไหมครับมันขึ้นโชว์สามเหลี่ยมโครม ผมก็หาอยู่ตั้งนาน ทีแรกผมก็ไม่รู้เป็นไฟหน้านะครับเพราะว่าเห็นไฟมันติดเล็กๆดวงเล็กมันติดอยู่ ก็เดินหามันตรงไหนวะตรงไหนวะขาด เพราะมันบอกว่าโครม ก็เดินหลังไปก็ปกตินะไม่มีอะไรสุดท้ายนะครับทุกผมสาเหตุคือ ทุกคนเห็นหลอดใหญ่ไหม สีน้ำเงินน่ะมันขาดไอ้ตัวเล็กมันก็เลยติด ผมก็เลยเอ๊ะมันก็ไม่ได้ขาดทีแรกก็ดูแล้วดูอีกไล่ดูสุดท้ายก็เจอนะครับผมก็นั่นแหละ ตามสเต็ป ออกทริปทีนึงมันต้องมีอะไรเสียนะครับ โอเคจอดพักก็ก็เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนที่แรกว่าจะลงมากินตรงร้านกาแฟตรงหัวโค้งนะครับแต่ว่า เหมือนเขาไม่เปิดนะครับเราก็เลยอ่ะ ไม่เปิดก็ไม่เป็นไรเราก็ กินน้ำเต้าหู้ของเราแล้วกันทุกคน ทุกคนตอนนี้เราถึงเขาค้อเซอร์กิตแล้วนะครับผม <laughs> เขาไม่รู้เขาเห็นทุกคนเขาบอกว่าเขาค้อเซอร์กิตอ่ะเนี่ยมันทิ้งโค้งได้เห็นไหม มันเป็นโค้งที่น่ารักอะทุกคน ตรงไปข้างหน้าวัดพระแก้วนะครับผมเรา จะไป ตรงวัดพระแก้วแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะวนลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อไปเติมน้ำมันตรง ตอนนั้นเขาเรียกอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกัน ทางแยกไปเขาค้อทุกคนเขาเรียกอะไรตรงนั้นอะ
It's the day you come along to this beautiful world, and I'm thinking of you.
อื ม
Yes, I'm here,
เขาค้อเซอร์กิตครับ
far away from where you are.
โค้งเขาสวยมากเลยนะครับ
I'm sorry I can't be there. I can hear you call my name. I can see your blue eyes smiling at me. I can feel you just like sitting next to me. I hope you could feel the same. Did you see the stars are waving to you? Did you see the moon dancing? Like I promised, they're my present for you.
เขาทำ ถนนใหม่ทุกคนดูดีมากเลยอ่ะ สวยเลยนะ โอ้มีของขายด้วย โอ้เขาทำใหม่เยอะเลยทุกคน โอ้สวยมากเลยทุกคน อากาศเย็นมาก อันนี้ก็จะเป็นอันซีนตรงที่ถ่ายรูป โอ้ยสวยมากเลยทุกคน อันนี้ผมแวะมาให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับให้ดูบรรยากาศวิวอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้เข้าไปเพราะว่าผมต้องรีบกลับกรุงเทพนะครับเพราะว่ารถต้องไป service นะครับ มีปัญหานะครับผม เพราะว่าถ้ามันมืดแล้วมันจะไม่มีไฟกลับนะครับ ต้องขอโทษขออภัยถ้าผมไม่ได้ไปข้างในนะครับ สวยมากทุกคนผมจะขับช้าๆนะครับให้มันดูวิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม สวยมากทุกคน บรรยายไม่อ่าเป็นคำพูดไม่ได้อ่ะมันต้อง ดูภาพเองนะครับ เดี๋ยว รอบหน้าผมจะเดี๋ยวให้ทางมันแห้งก่อนผมจะพาทุกคนมาผาตัดนะครับโดยเอาจ้ำม่ำมานี่แหละ ผาตัดคืออยู่ข้างบนข้างหลังวัดพระแก้วนะครับอยู่ข้างบนเลย เนี่ยมอไซค์ก็จอดตรงนี้นะครับ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ สวยมากเลยทุกคนโอ้ย โอ้ พี่ใหญ่มา ผาตัดคืออยู่ข้างบนนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยตรงตรงที่มีหมอกพีเบ้ครับตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวให้ทางมันแห้งก่อนนะครับให้มันหน้าหนาวเต็มตัวก่อน ผมจะพาทุกคนมา อาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปถึงผาตัดนะครับแล้วก็ไปกางเต็นท์นอนข้างบนนะครับ เขาบอกว่าทางมันต้องรอให้มันแห้งกว่านี้ก่อนมันจะดีครับ เพราะตอนนี้มันยังไม่ค่อยแห้งดีนะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูวิวนะ เนี่ยวิวหลังวัดพระแก้วนะครับ โอ้สวยมากทุกคน รีสอร์ทเยอะมากครับทุกคน นู่นผาตัดข้างบนอ่ะไอ้ตรงที่เป็นลานๆอ่ะทุกคนนั่นคือที่กางเต็นท์นะครับ ไว้ อี พี ต่อไปนะครับทุกคนตอนนี้ก็ ต้องกลับไป service รถก่อนนะครับเพราะว่าไฟไม่มีแล้วตอนนี้ โอ้มีที่จอดรถดีมากเลยอ่ะ เป็นร้านกาแฟเป็นร้านอาหารนะครับทุกคน คือตรงนี้จะขึ้นอย่างเดียวทุกคนไม่มีลงเลย แล้วลงอีกทีนึงก็ลงขาลงเลยครับคราวนี้ ตรงนี้เป็นโรงเตี๊ยมนะครับ ก็จะมีกาแฟเหมือนกัน เหมือนซุกี้จินเอ้ยเหมือนซุกี้หมาล่าเลยอ่ะ <laughs> เอ้ยก็น่าจะสุดแล้วครับทีนี้ก็เป็นลงแล้ว พอเราลงปุ๊บมันก็จะโผล่ตรงปั๊มปตทเลยครับทุกคน น้ำมันก็แล้วก็ใกล้หมดแล้ว นี่ ลงแล้วคราวนี้ทุกคน ผาตัดอยู่ข้างบนนู่นนะครับ ขึ้นทางบ้านเขกน้อยนะครับทุกคน โอ้โหโอ้โห โอ้สวยมากเลยทุกคน มากี่รอบก็คือไม่เบื่อทุกคนมันสวยอ่ะ พอเราทำงานเหนื่อยๆในกรุงเทพใช่ไหมพอมาขับรถแบบเนี้ยมันรู้สึกแบบ บรรยากาศมันอู้มันช่วยเราแบบทุกอย่างเลยอ่ะ โคตรเย็นเลยทุกคนอยากให้ทุกคนรับบรรยากาศแบบนี้จังเลยอ่ะ มันสดชื่นนะเอาจริงขับรถอ่ะมันขับรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ ถ้าคุณขับรถใหญ่คุณก็ต้องเปิดกระจกถูกไหมแต่ว่าเนี่ยคือคุณไม่ต้องเปิดกระจกอ่ะมันมันได้หมดเลยอ่ะ นี่โบกมือด้วยเห็นไหมเข้ากล้องเข้ากล้อง <laughs> โอ้ตัวนี้เขากำลังทำรีสอร์ททุกคนสวยมากเลยเห็นไหม อลังการงานสร้างไม่รู้ไม่รู้เข้าตรงไหนนะ มันเข่งน้อยอยู่ข้างบนนู่นนะครับ เขากำลังทำรีสอร์ทแบบเขากำลังทำแบบเยอะมากทุกคนกำลังทำแบบนี้เลยอะ ดูดิ เขื่อนตรงๆนะแบบ เพชรบูรณ์นี่โอ้โหสุดยอดเลยอะตอนเนี้ย บูมมากเลยครับเนี่ยทำนี่ไม่ใช่ได้น้อยนะทุกคนนะเขาต้องขนอิฐขนปูนขึ้นมาข้างบนนี่ ใช้ใช้หลายตังค์นะครับในการที่จะขนขึ้นมาเนี่ย เห็นสิบล้อที่ผ่านสวนเราไปเมื่อกี้ไหมเขาไม่ลงทางนี้ก็เพราะว่ามันชันนะครับเขาก็เลยจะจะลงทางวัดวัดไอ้นี่แทน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อนนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดินทางไปที่ เขาค้อต่อนะครับแล้วก็วิ่งตรงเข้าเพชรบูรณ์นะครับผม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่เส้นเขาค้อนะครับทุกคน กำลังจะวิ่งเข้าไปตรง เอ่อกังหันลมนะครับทุกคน รถเยอะมากเลยนะครับวันนี้เป็นวันอะไรวะวันศุกร์หรือวันเสาร์ไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้ แต่รถเยอะนะครับขาตัดก็มีคนขึ้นไปเยอะมากนะครับเมื่อกี้เห็นรถเตรียมตัวเติมน้ำมันนั่นนู่นนี่เพียบเลย